นี่คือสบู่น้ำมันธรรมชาติค่ะ สีสันสวยงาม มาดูสิคะว่าเขาทำกันอย่างไร และเขาคือสบู่อะไรค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ KECH HOMEMADE นะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำสบู่สมุนไพร อันนี้เราจะใช้เป็น Hot Process นะครับในการทำของคลิปนี้ ซึ่ง ที่เราจะใช้ก็คือฟักข้าวครับผมอันนี้เราจะทำเป็นฟักข้าวสดเลย อันนี้สีก็คือสีธรรมชาติเลย เราไม่ได้ใส่สีเพิ่ม ประโยชน์ของฟักข้าวนะครับ ก็จะเน้นเรื่องขาว ลดริ้วรอย ลดฝ้ากระอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าครับว่ามันทำกันยังไง เจอกันครับ
หน้าตาของสมุนไพรที่เราจะใช้นะครับ หรือฟักข้าวที่เรารู้จักกันนี่แหละ นี่คือหน้าตาตอนผ่าออกมานะครับ เดี๋ยวเราชมวิธีการทำกันได้เลยนะครับน้ำมันที่เราจะใช้กันในวันนี้ก็จะมีอยู่ 4 แบบนะครับ ก็จะเป็น coconut oil แล้วก็ palm oil castor oil argan oil นะครับ ด้วยอัตราส่วนที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับผม coconut oil เราจะใช้อยู่ที่ 256 กรัมนะครับ ส่วน palm oil เราจะใช้อยู่ที่ 240 กรัมนะครับและ castor oil 240 กรัม ตามด้วย argan oil 64 กรัมนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีความรู้พื้นฐานนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับหลังจากเทจนหมดแล้วนะครับ เราก็คนสารให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วเราจะนำสมุนไพรที่เราเตรียมมาเทได้เลยครับผม อันนี้เราก็เขี่ยตัวฟักข้าวออกให้หมดเลยนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้สีเพิ่มเลย อันนี้เป็นสีเดิมๆของมันเลยนะครับ สีสดมาก โอเค เราเทเสร็จปุ๊บก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมนะครับ คนไปทิศทางเดียวกันเลย นี่เราจะ ใช้เครื่องทุ่นแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเริ่มเมื่อยมือละ เมื่อคนจนเข้ากันหมดแล้วนะครับ เราก็จะเอา ใส่ในหม้อเพื่อให้ความร้อนกันนะครับ ก็ปิดฝาแล้วก็รอนะครับ เมื่อสบู่สุกแล้วนะครับ เราก็ปิดไฟได้เลย เมื่อให้ความร้อนเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาคนให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับ แล้วจึง เอาตัวน้ำหอมเนี่ยใส่ แต่ว่าเราต้องเช็คอุณหภูมิด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว น้ำหอมมันจะระเหยนะครับ เมื่อคนจนเข้ากันแล้วนะครับ เราก็ นำสบู่เทลงในโมได้เลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ไม่มีโมนะครับ สามารถ ติดต่อมาทางร้านเราได้เลย ร้านเรามีโมขายด้วย มีหลายไซส์ให้เลือกด้วยนะครับ ลองสนใจลองทักเข้ามาที่ KECH HOMEMADE ได้เลยนะครับ เมื่อตักสบู่ใส่โมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ พักไว้ให้แห้งก่อนแล้วเราเดี๋ยวค่อยมาตัดกันนะครับ สบู่ฟักข้าวตอนนี้ของเราก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาตัดกันให้ดูว่า เป็นยังไงกันนะครับ รอดูกันนะครับ สบู่ธรรมชาติที่ทำมาจากฟักข้าวสีสดมากเลยนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใส่สีเพิ่มเลย สำหรับท่านที่สนใจที่จะเรียนนะครับ เรามี2ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็คือเวิร์กช็อปที่เชียงใหม่ แล้วก็มีคอร์สสอนแบบออนไลน์นะครับ สามารถ ติดต่อสอบถามได้ที่เพจ KECH HOMEMADE ได้เลยนะครับ เราไม่ได้มีแค่สอนด้วยนะครับ เรายังมีอุปกรณ์ในการทำสบู่ ขายด้วยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจอย่าลืมติดต่อได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ